รถที่ระลึกจากงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสอง Nissan GTR NISMO จี ที สาม สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปรีวิวรถเหล็ก คลิปนี้ขอนำเสนอ รถที่ระลึกจากงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ครับ และนี่คือ Nissan GTR NISMO GT สาม สีขาวจาก Majorette นะครับ ซึ่งงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง รถที่ระลึกก็จะเป็นนี่ครับ ตัวนี้เลยครับ ครับ ตัวนี้เป็น GTR NISMO GT สาม สีขาวนะครับ นะครับ ตัวรถด้านหน้าครับ กระจังหน้าและโลโก้ครับ ครับ ตัว R ครับ และ NISMO ครับ ด้านหน้าเป็นสีขาวครับ กระโปรงหน้าเป็นแบบเซาะร่องครับ ไฟหน้าเป็นแบบพลาสติกใสฝังเข้าไปครับ ครับ ดูกระจังหน้าครับ มีขีดสีแดงนะครับ นะครับ ครับ ล้อก้านคู่ครับ ในส่วนของประตูครับ ก็จะสกรีนลายลงไปครับ เป็นเอกลักษณ์ครับว่าเป็นรถที่ระลึกนะครับ นะครับ สี่สิบสอง Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็คือรถเป็นที่ระลึกนะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ หรือว่างานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสอง ครับ ครับ ข้างในครับ ดูรายละเอียดครับ GTR ก็สวยอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ ด้านล่างครับ แน่ ชุดแต่งครับ โมทูครับ ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ ครับ ด้านท้ายครับ สีขาวครับ ดวงไฟเป็นแบบแต้มสีครับ สีเทาและสีแดงครับ ครับ NISMO และตัว R ครับ ตรงนี้โลโก้ Nissan ครับ และ จี ที สาม ครับ ครับ ปีกหลังครับ สวยงามครับ กระจกเป็นกระจกใสรอบคันนะครับ ตรงนี้เป็นเล่นรายละเอียดครับ กลมๆนี่คือรูปอะไรครับ สัญลักษณ์อะไรครับ GTR ก็จะเปิดประตูได้นะครับ กระจกหน้าเป็นแบบใสครับ ตรงนี้ไม่ใช่รอยแตกนะครับ เป็นก้านที่ปัดน้ำฝนครับ บนหลังคาครับ สัญลักษณ์ ห้าสิบ ปีครับ ตัวนี้ก็เป็น จี พี ไอ ครับ ส่วนตัวหนังสือนี่ครับ บริษัทกังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มหาชน ครับ เรามาดูใต้ท้องรถนะครับ Nissan GTR NISMO GT สาม ครับ Majorette ครับ สเกล หนึ่งต่อ หกสิบสี่ หรือ ห้าสิบสี่ ครับ หกสิบสี่ ครับ Made in Thailand ครับ นี่ครับ สวยงามครับ เป็นรถที่ควรจะสะสมทุกปีครับ เริ่มจากปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วก็จะเป็นนี่ครับ กล่องตัวนี้ครับ สี่สิบเอ็ด Bangkok International Motor Show ปีที่แล้วเป็นรถอะไรครับ ภาพเขาให้นี่ครับ Mercedes เอ เอ็ม จี GTR ครับ หรือว่า Benz เขียว Motor Show นั่นเองนะครับ นี่ครับ เรามาย้อนดูอีกรอบครับ นี่ฮะ ตรงประตูครับ ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ครับ Motor show สองศูนย์สองศูนย์ ครับ Benz ครับ เปิดประตูได้ครับ บอดี้เดียวกันกับตัววิบวับนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ รถรุ่นนี้ก็จะเป็นความพิเศษนะครับ ก็คือว่า เป็นที่ระลึกประจำปีครับ เราก็มีคุณค่าแก่การสะสมครับ เพราะว่าออกมา สอง ปีแล้วครับ ปีละรุ่น นี่ก็จะเป็นรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองครับ ในเมื่อเมืองนอกยังมี Toy Fair ได้ครับ เมืองไทยก็มีรถที่ระลึกจากงาน Motor show ครับ ตัวนี้ก็จะมีคุณค่าแก่การสะสมมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ทาง ซิมบ้าทอยประเทศไทยนะครับ ก็เปิดให้จองทางเพจแล้วนะครับ เพจซิมบ้าทอยนะครับ คันละ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ต้องรอโอกาสพิเศษครับว่าเขาจะเปิดจองอีกหรือเปล่าครับ หรือไม่ก็ตามหาในกลุ่มครับ ราคาก็อาจจะสูงกว่าปีที่แล้วหน่อยครับ เพราะว่าเป็นของเก่าแล้วครับ นี่แหละครับเสน่ห์ของการสะสมครับ มีปีที่หนึ่งแล้วก็ต้องมีปีที่สอง ปีที่สามต่อไปครับ ครับ ยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางในการตามหาและสะสมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังพอจะสั่งได้นะครับ ทางเพจ Simba Toy ครับ Facebook นะครับ ลองเข้าไปทักทายดูนะครับ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท รวมส่ง อี เอ็ม เอส ครับ ก่อนจากกันไป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ